สวัสดีค่ะกำลังกลับบ้านนะคะ พาสามีไปฉีดวัคซีนค่ะ กลับบ้านกันแล้ว วันนี้มีภารกิจนะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาโต๊ะม้าหินอ่อนมาให้2ชุดนะคะ ซื้อทิ้งเอาไว้2อาทิตย์เรายังไม่ได้เลยค่ะ เป็นโต๊ะสั่งทำนะคะ เราไม่ได้ซื้อที่ร้าน ดีใจวันนี้ภารกิจเสร็จสิ้น คนที่บ้านได้ฉีดวัคซีนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นแฟนบอกว่าคนเยอะนะคะ คนเยอะ วันนี้ยกครอบครัวมาเลย <laughs> มาให้กำลังใจ ติดไฟแดงนิดนึงเดี๋ยวถามคนที่บ้านหน่อยแฮปปี้มองหน้า คนที่บ้านอาการเป็นไงคะ
ไม่เป็นไง
ไม่เป็นไง
เฉยๆ
เฉยๆค่ะ
แต่ตึงๆแขนที่ฉีดเนี่ย
โอเคค่ะ เข็มแรกอะไรนะคะ
ชิโนแวค
ซีโนแวคใช่ปะเข็มแรกซีโนแวคเข็มที่2วันที่เท่าไหร่คะ
31 ตุลา
31 ตุลา 31 ตุลานี่แอสตราเซเนกาใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะ คนเยอะไหมคะ ไหนลองบอกบรรยากาศให้หน่อยเร็ว
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก เพราะว่าวันนี้เขามีมาตรการ walk in ใช่ไหมคะ
ใช่
walk in 500 ท่านไปฉีดวัคซีนใช่ไหม
ใช่
โอเค แล้วก็คนท้องด้วยนะคะ คนท้องด้วย สามารถ walk in มาฉีดวัคซีนที่นครสวรรค์อำเภอเมืองนครสวรรค์ได้เลยนะคะ วันที่ 5 ถึงวันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 8 เนาะ
ใช่
5 ถึง 8 walk in มาได้เลยนะคะ ก็ รณรงค์การฉีดวัคซีนนะคะ ช่วยเราได้เยอะ ช่วยเราได้เยอะ ของสามีนี่ก็เยอะนะคะ ช่วยได้เยอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาทำงานแบบ เกี่ยวกับ ผู้คนนะคะ เกี่ยวกับผู้คน เมื่อทำงานอย่างนี้ก็จะทำเหมือนกับเสี่ยงอะค่ะ ก็จะเสี่ยง ครูจ๋าไม่ได้ถือกล้องเองนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคนข้างหลัง เป็นตากล้องให้ อันนี้สะพานเดชานะคะ สะพานเดชาบ้านครู สวยค่ะถ้าเพื่อนๆมาตอนกลางคืนนะคะ ครูจ๋าขอบอกเลยว่าสวยมาก ถ้าไม่มีโควิด-19 นี่นะคะ เพื่อนๆ ขอเรียนเชิญมานครสวรรค์นะคะ ขอเรียนเชิญมานครสวรรค์นะคะ เพราะว่าสะพานนี้จะมีมังกร2ตัวแบบยาวๆ แล้วก็ให้น้ำเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลกับครอบครัวนะคะ แต่ว่า2ปีแล้วก็มีการจัดงานนะคะ แต่ว่าก็ไม่จัดได้เต็มร้อยนะคะ ไม่จัดได้เต็มร้อย ตรุษจีนปีนี้ก็ เดี๋ยวก็กำลังจะเริ่มต้น หลังจากปีใหม่นะคะ ตอนนี้ก็จะช่วงของการกินเจ ช่วงการกินเจนะคะนครสวรรค์ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันค่ะกินเจนะคะมีโรงทานโรงเจอย่างเงี้ยให้ทานฟรีเยอะค่ะ เยอะ หลายๆที่นะคะเพราะว่าศาลเจ้ามีเยอะมาก วันนี้อยากจะไปเที่ยวที่อื่นนะแต่ว่าคนที่บ้านไปฉีดวัคซีนมาเพราะฉะนั้น เราให้เขาพักผ่อนนะคะวันอาทิตย์ ให้เขาพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้คงต้องให้เขาพักผ่อนอีกวันหนึ่งจะขออนุญาตหัวหน้าเขาจะไม่ให้เขาไปทำงานนะคะเพราะว่า เขาไม่ให้ทำงานหนัก ขนาดกาแฟคุณหมอว่าไงนะคะ
งด3 วัน
งดกาแฟ3 วันเพราะว่างดกาแฟ3 วันแล้วก็งดเครื่องดื่มชูกำลังใช่ไหมคะ
ใช่
งดเครื่องดื่มชูกำลังด้วยเพราะว่ามันจะไปกระตุ้นการเต้นของหัวใจใช่ไหมคะ
ใช่
เหมือนกับการออกกำลังกายก็จะทำให้แบบร่างกายเราแบบรับวัคซีน แบบกระตุ้นไปกระตุ้นกันรับวัคซีนแบบผิดวิธีเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องขออนุญาตลางาน1 วันนะคะให้สามีนอนอย่างเดียวเลย นะคะเพราะว่าถ้าเขาไปนี่เขาทำงานหนักแน่นอนค่ะ งานหนักแน่นอนไม่ได้งานเบาๆเพราะฉะนั้นเราก็จะ ขออนุญาตท่านนะคะ ว่าเราจะไม่ไปทำงานวันเนาะ เมื่อกี้ก็เลยแบบแวะซื้อของทานมาของกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินอะไรรีบซื้อกลับมาเลย <laughs> เขาบีบให้เรา มันไม่ได้อะไรหรอก พอดีครูจ๋ามีรหัสดาวในชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะคะ <laughs> อบเชยจะแบบไม่ค่อยกล้าอย่างเงี้ยเขาบีบแตรมาให้รถบรรทุก อาจจะเป็นคนในชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะของพี่ไก่ นะคะก็ได้เมื่อกี้บีบแตรให้ครูจ๋าก็เลยแบบไฟฉุกเฉินให้แล้วก็เปิดกระจกแล้วก็ bye bye เนี่ยครูจ๋าจะเป็นคนอย่างเงี้ยจะชอบ อย่างเงี้ยบางที คนที่บ้านก็จะบอกว่าอุ้ยแกไม่ทำอย่างนั้นได้ยังไงแต่ว่าเนี่ยครูจ๋าจะเป็นคน friendly จะแบบจะตื่นเต้นที่จะเจอรหัสดาวนั่นวกมารหัสดาวได้ ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะคะสามารถไปเป็นสมาชิกได้ที่ Facebook นะคะครูจ๋ากับอบเชย นะคะ เป็นสมาชิกรหัสดาว1147ค่ะไม่ได้ใบหวยนะ1147ค่ะเลขสวยมากกว่าเราจะได้รหัสดาวนี่มาแบบ ลุ้นๆนะคะมีลุ้นสร้างมิตรภาพโอ้วกมาชมรมวกมาชมรมพี่ไก่นะคะ ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะแบบครูจ๋าได้มานี่ก็โอ้โอแล้ว สุดๆอะค่ะสุดยอดชมรมเนี้ย รักรักค่ะ <laughs> ซ้ายว่างไหมครับ
ไม่ว่าง มีรถจอดซ้าย
ไอ้โอ้ รถเยอะนะคะวันนี้วันเสาร์เนาะ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ขอโทษ รถเยอะวันหยุดค่ะวันหยุด แล้วเปิดไฟโอ้ยรถจอดไม่เป็นนั่น ระยะทางบ้านก็จะไกลนิดนึงแต่ว่าก็เราผ่านทุกวันก็จะเฉยๆนะคะ ดีใจนะคะเวลาแบบใครบีบแตรให้อย่างเงี้ยก็จะตื่นเต้นบางทีจอดพบปะกัน แต่ช่วงนี้ ก็ไม่ค่อยได้หยุดแวะทักทายกันนะคะบางทีก็บีบแตรให้กันอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ต้อง save ตัวเองนะคะ save เพื่อนที่จะมาเจอกันด้วย นะคะ บางครั้งก็เจอค่ะเจอ ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะคะเนี่ยโปรโมทชมรมให้เลย <laughs> พี่ไก่ นะคะ ใครอยากเข้าไปที่ Facebook ได้เลยนะคะชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะ คนที่จะอนุมัติเข้าชมรมได้ก็คือพี่ไก่หรือว่าพี่ สุนทรสิทธิศักดิ์ท่านเดียวนะคะ เราจะไม่สามารถรับเพื่อนได้ ในชมรมนะคะ มีกฎกติกานะคะ นี่คุณจ๋าได้มาแล้ว1147ค่ะ โปรโมทรหัสดาวตัวเองเลย เห็นไหมมันจะตื่นเต้นค่ะเวลาเจอเพื่อนๆ อบเชยคงคิดว่าเมื่อกี้รถบรรทุกบีบให้แบบนั่นทางเขาคงเห็นรหัสดาวมากกว่าเพราะคุณจ๋าก็ชิดซ้ายเปิดไฟซ้ายมาเข้าบ้านตัวเองอะเนาะ วิดีโอจะนานไปไหมคะ อีกไกลเนาะ ขอบคุณที่ทุกคน มาเป็นเพื่อนครูนะคะไปเรื่อยๆกันเลยเนาะ โอเคแค่นี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวเราจะเข้าบ้านเรา นะคะไว้ครั้งหน้าเราจะจัดวิดีโอคลิปอะไรก็ช่วย เข้ามาติดตามกันด้วยนะคะเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะ วันไหนครูจ๋าตั้งเวลาไลฟ์สดทดลองไลฟ์สดให้เพื่อนๆช่วยแบบเข้ามาให้กำลังใจด้วยนะคะขอกำลังใจกับคุณครูด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามจ้า